ปังมากค่ะทุกคนเมื่อคืนคือแอดแอบกรีดไปคนเดียวเรียบร้อยแล้วนะ กับ cover หน้าปกนะคะ Blackpink X นิตยสาร ELLE US ซึ่งอยากจะบอกว่างานนี้ก็ สวยทุกคนนะคะ เพราะว่าระดับ Blackpink สี่สาวทรงพลังแล้วเนี่ย ขึ้นปกนิตยสารทั้งทีก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ แต่ที่ทำให้แอดต้องแบบ มันใช่ว่ะ นี่แหละคือควีนและลิสามโนบาลก็คือภาพนี้ค่ะ ชอบมาก ชอบสุดเลยนะ เอาจริงๆก็ชอบเกือบทุกภาพแหละ แต่ว่าสำหรับภาพเนี้ย มันคือที่สุดอะทุกคน มันบอกไม่ถูกอะคือแอด love energy แบบนี้ love การโพสแบบนี้ love costume แบบนี้ love การแสดงออกสีหน้าท่าทางของน้องแบบนี้ คือมันดูแล้วมันคือโมเดลอะค่ะ มันคือนางแบบอะคือน้องลิสไม่ได้เป็นแค่ศิลปินเคป๊อปอะค่ะ แต่น้องลิสยังเป็น fashionista ยังเป็นโมเดล ยังเป็นนางแบบได้ดีมากๆอีกด้วย ซึ่งเมื่อได้ซูมหน้าเข้าไปใกล้ๆ ตรงใบหน้าของน้องในลุคนี้นะคะ ก็อยากจะบอกเลยว่างานละเอียดมาก เมคอัพคือดี และให้ทุกคนดูการแสดงออกสีหน้าของน้องในภาพนี้นะคะ ดูชัดๆอีกครั้ง ดูเป็นเด็กดื้อสไตล์ลูกคุณหนูอะถ้าไม่ได้ดังใจฉันจะเหวี่ยงนะ อะไรประมาณเนี้ย แต่คือมันดูน่ารักโคตรไง มันไม่ได้ดูแบบก้าวร้าวอะเข้าใจใช่ปะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่แอดได้เห็นการถ่ายแบบนิตยสาร ELLE ของน้องลิซ่าไปแล้ว แอดก็ต้องบอกเลยว่าลิซ่าไม่ได้เป็นแค่ศิลปิน K-POP เท่านั้นนะคะ แต่น้องก็ยังเป็นนางแบบมืออาชีพได้ดีอีกด้วย แอดไม่รู้เหมือนกันนะ แต่แอดว่าเวลาที่ได้ดูภาพถ่ายของน้องอะค่ะ เหมือนภาพน้องมีพลังอะไรบางอย่างอะที่มัน shine ขึ้นมา แล้วมันก็ทำให้คนมองอะ move on ไปจากภาพน้องไม่ได้ มันต้องกลับมาดูซ้ำอีก มาดูซ้ำอีกอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งลุคเนี้ยมันโดนตาโดนใจแอดไง แอดก็เลยแบบ แล้วยิ่งรู้ว่าภาพเนี้ยเป็นภาพที่เขาเอามาใช้เป็นหน้าปกเดี่ยวของน้องลิซ่าด้วย แอดก็เลยแบบ มันต้อง pre แล้วว่ะอย่างเงี้ย ก็เลย pre-order นะคะ ไปเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งถ้าใครสนใจ pre-order นิตยสารเล่มนี้ เฉพาะปกของน้องลิซ่านะคะ ซึ่งจะเป็นฉบับในเดือนตุลาคม เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะทุกคน เพราะมันเป็นความรู้สึกของแอดที่แบบแอดอยากเก็บเอาไว้อะเพราะว่าภาพนี้มันโดนเรามากอะและตอนนี้ก็ยังทันอยู่ยังไม่โซเอานะคะ แต่บอกเลยว่าในไม่ช้าอาจจะโซเอาก็ได้ ถ้ายังไงเนี่ยใครสนใจก็ไปสั่งกันได้เลยนะคะ ใครมีกำลังทรัพย์ก็จัดไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวแอดจะขอแปลบทความนะคะในนิตยสารนี้กันสักนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่านะ ให้ทุกคนได้รับฟังกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาบ่นได้ว่านี่แอดมันมาทำคลิปอะไรอะมาบ่นๆอะไรมาเว่นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงก็มาสาระกันนิดนึงนะ เราไปดูกันดีกว่าว่าในบทความนี้นะคะ ในช่วงที่เกี่ยวกับน้องลิซ่าเนี่ยได้มีเนื้อหาอะไรบ้าง จากในบทความนี้นะคะก็มีการกล่าวใน part ของน้องลิซ่าว่า ผู้เขียนคอลัมน์ ELLE US เคยเข้าชมคอนเสิร์ตของ Blackpink และเกริ่นถึงแฟนๆที่เขาเจอในคอนเสิร์ต ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ด้านหลังเขาบอกว่าลิซ่าแรปเปอร์ร่างสูง และทรงเสน่ห์ของ Blackpink ผู้มีผมหน้าม้าแบบคีโอพัตรา คือศิลปินคนโปรดของเธอ แฟนๆของ Blackpink เองก็กระตือรือร้นไม่แพ้กัน เหล่า Blink สามารถพาศิลปินสุดโปรดของพวกเขาติดเทรนด์โลกได้ภายในไม่กี่วินาที หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนภาพของลิซ่าขณะเต้น พร้อมกับใส่รองเท้าบูทคู่ยาว ให้กลายเป็นมีมขาสุดเซ็กซี่ ลิซ่าผู้มาจากประเทศไทย และเป็นศิลปินต่างชาติ ไม่ใช่คนเกาหลีคนแรกของ YG เจนนี่ก็เลยเล่าเกี่ยวกับลิซ่าให้ฟังว่า ตอนนั้นเธอยังเด็กค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงตัวสูง ที่มีรูปร่างสมบูรณ์แบบ เธอเริ่มเต้นราวกับหุ่นยนต์ และเธอก็สามารถจดจำทุกอย่างได้ในเสี้ยววินาที ลิซ่าจึงเสริมต่อจากเจนนี่ว่า คุณแม่บอกว่า ตอนเด็กๆ ฉันชอบเต้น แล้วก็ร้องเพลงตลอดเวลา แถมชอบทำเป็นจับไมโครโฟนด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นการแปลคร่าวๆนะคะ ในส่วนที่กล่าวถึงเกี่ยวกับน้องลิซ่าในนิตยสาร ELLE ค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แอดฝากกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ และสำหรับใครที่ pre-order นิตยสารเล่มนี้ไปแล้ว ยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับแอดได้เลยนะคะ ด้านล่างนี้ และสำหรับใครมีไอเดียหรืออยากให้แอดทำคลิปในเรื่องไหน ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเรื่องไหนที่แอดสะดวกทำแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากทำอะไรอย่างเงี้ย แอดก็จะหาข้อมูลและทำมาเป็นคลิปเพื่อให้ทุกคนได้รับฟังกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
Turn the music round.